You have defeated an enemy.
โจ๊กสวย
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Enemy ultimate. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โห
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ไปครับ เกมนี้ก็เป็นเกมหนึ่งที่ดีนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ต้องเติมนะ คุณอายคุณต้องเติม
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
ถ้าคุณจะหัดเล่น สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เล็งยิง
แม่งเดินงึกงักนะ ฝากไว้ก่อนเถอะนะครับ
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
โจมตี
เล็งยิง
เอลสู่เกมที่สองนะครับเกมนี้
เปิดตาความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
ตูมคีฟก่อน คนไว้ที่หลัง ลาดคีฟไม่ได้ครับ
กำลังไป ต้องการกำลังเสริม
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้สินะ
วางตรงกลางนะ
ระวังพุ่มไม้ โจมตีป้อมศัตรูเลย
เป้าข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
ตูมเปิดเข้าไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่จ่าเล่นทาร่าเกมนี้
Dragon and Slayer have appeared.
เจนเจนเจนแบ่งไฟอ่ะ
First blood.
วิกเตอร์สวยแถวนี้
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
Dragon has been defeated.
สวยครับ
และจะอยู่ตลอด
ระวัง Dark Slayer ให้ที
An ally has been defeated.
เอ้ยไออลิสนี่สูบไม่โดนเลยเว้ย
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
มึงนี่หลายรอบแล้วนะอลิส ล้มสวย
An enemy has been defeated.
เจ็บ อืม เอ้ย โอ้โหจ่ามันค้ำ เกือบโดนสวนนะครับ ช็อตนี้ เอลสุเป็น carry ที่ดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่เกือบไม่รอดเหมือนกัน
An enemy has been defeated.
โอเค ไปไปครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับ คอมเมนต์คุยกับผมได้นะครับผม
ข้าจะอยู่อย่างเลวร้ายนี่เอง
Double kill.
อ่า อันนี้ก็กดเทวนาได้นะ มันอยู่ที่คนค้ำด้วยนะครับ ถ้าคนค้ำฝั่งเทลค้ำดีๆ
An enemy has been defeated.
ผมก็โดนกด คู่นี้มันเหลื่อมๆกันอยู่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
เหลื่อมๆกันเหลื่อมๆกันนะครับ
ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
ได้ไหมข้างล่างยังไง
An enemy has been defeated.
ถอย
ซ่อนไปก็เท่านั้น
เพิ่งไปเติมเลือดมาตะกี้
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้
โยกเก่งนะ
An enemy has been defeated.
อลิสมันตั้งใจเดินโยกเพื่อไม่ให้ผมซูมโดนนะ
เล็งยิง
กำลังไปต้องการกำลังเสริม
Your team has destroyed a tower.
เปิดฟ้า
ซูมโดนบ้างไม่โดนบ้างขออภัยนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย รวมตัว
ซ่อนไปก็เท่านั้น
Your team has destroyed a tower.
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
Ultimate.
ถอย
ขยันต่อยจังเลยเว้ย หน้าสั่นกันหน่อยไหมล่ะ
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
หน้าสั่นกันหน่อยไหม สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีคุณพี่ไมค์สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีนะครับผม โอ้แอดไฮไลท์ให้ด้วยเหรอ
ความทรงจำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และจะอยู่ตลอดไป
อะไรอ่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
เอ๊ะ
Dragon has been defeated.
You have defeated an enemy.
ยกสวย
Onslaught.
โอ้โหลิกเตอร์เข้า ได้ไหม
An enemy has been defeated.
สวยครับ
Ultimate.
เล็งยิง เปิดฟ้า
ทำดีแล้วนะเมื่อกี้นะครับ อ้าว
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง ออกไป
Dragon and Slayer have evolved.
เว้ย
Shut down.
อะไรของผมวะ
ข้าจะอยู่
เออ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team
แต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
Dark Slayer has been defeated.
เคลียร์ creep เลนมังกรที
Bloodbath.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สวยงาม
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
ค่อยๆไปละแล่นะครับ ล่างได้นะแบบนี้ ยาวอยู่
Your team has destroyed a tower.
สินะ
Onslaught.
โจมตี
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
skill ultimate
ปิดมันเอาไว้
ยังไม่พร้อม
เจ็บนะ
ซ่อนไปก็เท่านั้น
อย่านติแล้วนะครับ อืม
Shut down. Shut down. Your team has destroyed a tower.
ขอโทษด้วย
โอ้ยยังฟิกกันพืชเลย
An ally has been defeated.
ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
เอ้ยมันไม่ล็อกให้ เวลาเราซูมมันไม่ล็อกให้ครับผม ทำไมนิ่งจัด
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ครับ ผมตั้งใจเล่นหรือเปล่าผมเลยดูหน้านิ่งๆนะครับ
รีบไปกันป้อมก่อน
Facebook กระตุกเหรอ กระตุกเหรอเนี่ยนะครับไม่กระตุก เป็นอะไรกระตุกอีกอะ
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้าย
An ally has been defeated.
โอ้โดนในคอมโบอลิสอลิสต้องเริ่มเก่งนะ late game
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วมันหลบซูมผมเก่งด้วยนะไออลิสเรายังไม่เสียป้อมเดี๋ยวเราจะเสียยาวได้นะครับ
ถอย
เปิดฟ้า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
รอผมซูมก่อนนะจ่าถึงจะเล่นได้
รวมตัว
อลิสแม่งไม่ออกตัดเลือดด้วยนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
อย่างหยามบอกเลย
Has been destroyed.
โจมตี
late game ทีมเขาโคตรเก่งเลยนะดุมากเลย
Ally has been defeated.
ดุมากทีมเขา late game
Your tower has been destroyed.
แม่มันเดินเดินหยุดหยุดเฮ้ยเข้าปะได้ดิ
Enemy ultimate. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โห เกือบแพ้ไปแล้ว
Destroyed.
mega kill ดิ ยกให้หน่อยบุญหลา
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ก็จะดึงจังหวะ
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
ulti ใส่ได้ไม่ง่ายเลยนะ
skill ultimate
เกมนี้ late game เขาได้กำไรนะครับเขาดีจัดเลย
พร้อมแล้ว
late game ทีมเขา
Dark Slayer has been
กระตุกได้ยังไงก่อนนะครับผม stream ปกติ
ป้อมเลนมังกรของเรา
เน็ตไม่ดีอ่ะ
ถูกโจมตี
สวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ ปกติแหมคุณเน็ตคุณไม่ดีเปล่าอะไรอ่ะ มีตัวตนปะเนี่ย
ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
เวลาเราซูมมันไม่ได้ล็อกให้เรานะ บางคนไม่เข้าใจว่ามันล็อกให้เรามันไม่ได้ล็อกให้เรานะเว้ย
ซ่อนไปก็เท่านั้น เปิดฟ้า เล็ง
อ่ะถอย
ยิง
ถอย
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
เล็งยิง
อาเซนก้า mid lane <laughs> เอาเรื่องเสีย flicker เลยเมื่อกี้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
การเลวร้ายนี่เอง
เขาไล่เราได้นะ
Slayer has appeared. Prepare for the final
ลิกเตอร์เข้าต้องรอผมซูมให้ low ก่อนนะครับตอนเต็มเนี่ยผมว่าอย่าเลย
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
ยาก เทลเจ็บ งานเข้าแล้ว
An ally has been defeated.
ยังไว้ดิ
An ally has been defeated.
ล้มหน่อยไม่ได้เหรอวะ
An ally has been defeated. Dominating!
มา
เลยพลาด เป้า
Enemy ultimate. Shut down.
ทำสุดชีวิต
รวมตัว
Your team has destroyed a tower.
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้นะ
หยุดพรุ่งนี้วันเดียวนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวแล้วหรอพี่ไปพรุ่งนี้ ไปพรุ่งนี้ ไปกับญาติๆอ่ะนะครับ
Slayer has been
โหนี่ก็ติดตามนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจผมนะครับ ไม่บางทีมัน ใครดูบ้านฟ้ากระตุกบ้างครับ ยกมือหน่อยดิ ไม่มีใครกระตุกหรอก งด stream พรุ่งนี้จ้า สุดหล่อ พรุ่งนี้วันเดียวนะครับ
ยังคงอยู่และ
ทั้งเช้าเย็น
ตลอดไป
พรุ่งนี้พี่เดินทางอะดิ
เล็งยิง
ควบแน่นดีๆนะเว้ย ใครอย่าโยนเกมแบบเมื่อกี้อีกนะ ควบแน่นดีๆ โอเคปะระวังมาหลอดนะครับ อลิส late game อย่า late game โคตร late เลยทีมันโอ้ยมีหนีละ
โจมตี
เอาดิ เคลียร์ดิ มาหลอดอะเคลียร์ดิ เคลียร์ได้ปะเฮ้ย
An enemy has been defeated.
โอ้โห late game มีแต่เสียกับเสียวะ ไม่มีอะไรหนีผมเลยไม่ค่อยกล้าเข้านะครับ ไม่มีอะไรหนีแล้วนะ ตายโอ้ย โอ้โห เออ ปวดมาหน่อยดิ
ซ่อนไปก็เท่านั้น
ขึ้นบ้านไม่ได้เว้ยเฮ้ย เอาจริงนะเนี่ย หยานกลับมาอีกรอบหนึ่งก๊อตเลยนะครับ ถอยดิถอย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 ไม่ไหวว่ะ ตีบ้านดิคุณนายตีบ้านดิ
Your team has destroyed a tower.
ตีบ้านก็ต้องแลกด้วยชีวิตนะครับ
An ally has been defeated.
เฮ้ยไม่ได้สับของไว้ด้วยโอ้โหซวยเลย โอ้ย
Double kill. An ally has been defeated.
ลงไหมวะเอ๊ะยากว่ะได้สับของไว้นะครับยากครับผมจะยากยากยากเพราะว่า
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
เราต้องเราต้องดูด้วยนะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย late game โคตรทรงพลัง <laughs> อลิสหยานอย่างนี้โอ้โหยากนะครับแล้วหยานเนี่ยออกของแท้งมาแล้วอ่ะเออเอลสุมึงยิงมามึงยิงมา <laughs> ยากครับจริงๆพูดเลยนะครับแต่ก็ได้อยู่ในเท่านั้นจริงๆเหลือกลางแค่อันเดียวเองมีอลิสมี คือทีมเราโถมมั่วๆไม่ได้อะนะครับต้องรอให้ผมซูมให้โลก่อนแล้วค่อยเข้าแล้วรอจังหวะผมมี flicker มี ulti อะไรอย่างเงี้ยให้มันครบนะครับแต่แต่เมื่อกี้
ความโลภของเรานั่นแหละที่สร้างสีสัน
มาลอดอะมันโดดอัดผมหมดเลยไงให้ผมไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมก็กล้าเล่นน้อยลงเลยตัวเนี้ย ให้เราเข้าไปในไฟบื้อๆไม่ได้นะ เจ็บตัวอย่างนั้นอ่ะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้สินะ
อ่ะ ลองกันใหม่ คุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากทุกคนมาดูเกมนี้ฮะลุ้นให้สุดใจไปเลยฮะ แม่งสุดจัดเลยว่ะ ทาร่ามันก็จะแทงไม่ไหวอะเทวนาถ late game แล้วก็รู้อยู่แม่ง ล้ม ล้มดิ ดาวเลยสวย โอ้ยเหลือนิดเดียวนิดเดียวอย่างนั้นเลย เทวนัท มึงแม่ง flicker หลบอีก เฮ้ยเทวนัทอะจะล้มแล้ว
ความจริง และจะอยู่ตลอด
มึงมันหลายรอบนะเทล เฮ้ยแต่ตัวที่ล้มก็พอสมควรนะได้อยู่ มันอะไรนักหนาวะมันอะไรกันนักกันหนามันอะไรกันนักหนาตรงเนี้ย ก็บอกแล้วไง เฮ้ย อาร่ากูกดวีคแทงอย่างเดียวนะครับ เฮ้ยหยานนะเว้ยที่เราเห็นนี่มันหยานนะหยานนะเว้ย แดดแล้วสวย ตีบ้านนะครับจัดการกันเอาเองแล้วกันใครจะทะเลาะกันก็ทะเลาะกันไปเลยนะครับ ขอตีบ้านก่อนแล้วกัน